<laughs> แม่นกินอีหยังละบาดนี่แม่มันคือเป็นตาแซ่บแท้น้อผู้ใดเฮ็ดอีหยังน้อนี่น้อกินหอมห่วยห่วยห่วยมาฮอดพี่แท้น้อโอ้ดังเฮาก็ได้กินดีแท้วะ นี่คือน้ำสุกแท้วะเฮ้ยมันได้กินนี่คือน้ำสุกแท้น้อ มันไม่ใช่ได้กินน้อ อีลาอีลาอีลาถอยออกก่อนถอยออกก่อนล่ะไฟไฟไฟมันแห้งเด้อล่ะเร็วถอยออกก่อนไปนั่งอยู่ข้างนอกเด้อล่ะเด้อไปไปไปเดี๋ยวอาสิจัดการเอง อืมเดี๋ยวเฮานอนเฝ้าก่อนเฮาเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไผมายังหั่นน่ะเฮ้ยไปแม่ไปแม่ไล่มาเลยไล่มาเลยไล่มาเลย ไปเลยเฮ้ยมันมาอหยังนี่ฮะใกล้ๆแถวนั่นปิ้งปลานี่เฮ้ย
ปะแลมมันไปสมัครงานน่ะบ่เขาเปิดรับสามสิบอัตราเด้อนะ
พ่อใหญ่อย่าไปฟังเขาอันนั้นมันแก๊งมิจฉาชีพ เขาสิมาหลอกเอาเงินอย่าไปฟังเขา มันบ่มีบริษัทใดดอกพาไปเติมล้อลมรถไฟนั่นน่ะ
เอ้าแม่นซะบ่ใจพวกเขาที่ตัวแล้วซะนะโอ้ยไอ้พวกที่ตัวละบาดนี้
เออกูก็ฮู้ดูดอกกูฮู้แล้วแหละ สูก็ระวังกันดีๆบัดที่นี่ อย่าให้เขามาตั๋วให้ได้เด้อ เท่านี้ล่ะบัดนี้กูบ่มีหยังเว้าหลายดอก